ทุกคนแม่น้ำโขงชัดๆเห็นไหมทุกคนตรงนี้ลงเดินลงไปตรงกลางได้เลยเพราะมันแห้งไงตรงกลางจะเป็นฝั่งไทยนะฝั่งนู้นจะเป็นลาวแล้วเดินเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอวัดลาวสวยมากนี่คือเราอยู่ที่ร้านอะไรรู้ป่ะร้านออนซอนเดย์ถนนชยางกูลนี่เลยข้างหน้าวิ่งเนี่ยถนนเลี้ยวซ้ายไปก็ภูทารินประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆเลี้ยวขวาไปก็จะไปลานพญานาคได้ทุกคนจะลดมากดูเมนูเขาสิ นี่ปลาน้ำโขงจุ่มแกงส้มแปะซะก็มีต้นจามจุรีอยู่ตรงนั้นก็เป็นลงไปก็เป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงไปถึงนู้นเลยนะฮะทุกคนอุ้ยตายลืมรูดซิปว่ะทุกคนอ่ะอ่ะถ่ายต่อนี่ฮะบรรยากาศทุกคนจ๋า เลิศมากตรงนี้ก็คือ ลามองดูวัวไงเมื่อวานที่เราไปมาจำได้ปะเดินไปเรื่อยๆชมวิวนะฮะ นะฮะทุกคนดูสินี่มีบรรยากาศเลิศมาก นะฮะเลิศมากนะฮะเดี๋ยวเราจะกินส้มตำฮะทุกคน อ่ะพี่จ๋าฝนตกทุกคนนี่เรามาร้านที่ดีที่สุดแซ่บแซ่บแน่นอนก็คือร้านออนซอนเดย์พี่จ๋าอ่ะเมนูอะไรนะส้มตำของพี่สูตรพิเศษเลย
ค่ะส้มตำสูตรของเราเองปลาร้าน้ำปลาร้าเราต้มเองทำเองทุกอย่าง
พี่น่าจะทำน้ำปลาร้าขายด้วยเนาะ เห็นเขาขายเป็นขวดขวดโอ้
ก็มีคนแนะนำแต่ว่าเราไม่ไหวไงเพราะว่าตำเรา
ทำไหมนี่โอ้เดี๋ยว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 นอกรอบเราคุยกันอยากอยากนี่ก็อยากทำน้ำปลาร้านะเดี๋ยวต้องมาคุยกันพี่อ่ะเรามาทำด้วยกันเผื่อ
ตำเรายังทำไม่ ค่ะ ค่ะค่ะ ปลาร้าเราต้มเองรับประกันความอร่อยค่ะ
อ่าเออเดี๋ยวมาทำกันนะ
ค่ะสูตรเราเองค่ะ
มาทำกันอยากทำอยากทำมาหุ้นกันก็ได้พี่นะอยากเป็นแบบมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมอ่ะส้มตำของพี่มีเอกลักษณ์ยังไงแน่นอนอ่ะ
ค่ะ ค่ะคือปลาร้าเราทำเองต้มเองทุกอย่าง
อ่า
ค่ะไม่มีสารเจือปน
ไม่มีสารเจือปน
ค่ะรับประกอบรับประกันความอร่อย
ไม่มีสารเจือปนไม่มีสารวัตถุกันเสียอะไรเงี้ยหรอ
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
ที่อื่นเขามีเหรอเจ้าอื่นเขามีใช่ไหม
ไม่ เขาอาจเพราะว่าเขาเขาอ่าผลิตไว้นานไงเขาอาจจะมีแต่เรานี่คือว่าประมาณสักสามวันสี่วันเราจะต้มครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งต้มครั้งหนึ่ง
กันเสีย อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อาทิตย์หนึ่งต้มครั้งหนึ่ง
อ่าอ่า
ถ้าหมดเร็วเราก็ต้มเร็ว
อ่ะส้มตำเด็ดแน่นอนและอะไรอีก
ค่ะ
เอาบางอย่าง
ปลาปลาเผาเราก็ปลาสดสด
ปลาสดสด
ค่ะเพราะจากอ่าเรามีเรามีบ่อ
มีบ่อด้วยอ่า
ค่ะ เรามาส่งเราก็จะมา มูลคาเนื้อในกระชังเราปลูกปลาหนึ่ง
ปลานิล
ค่ะเนื้อในกระชังไม่เหมือนไม่เหมือนโคลนเพราะว่ามันเป็นน้ำไหลผ่าน
อ่ะได้ยินไหมเนี่ยฝนตก
มัน
โอ้จะได้ยินไหมทุกคน งั้นเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อน ว้ายฝนตกหนักมากทุกคน โอ้ยดูสิ ดูร้านน่านั่งมากเลยนี่มีปลาเนื้ออ่อนด้วยนะทุกคนปลาทอดสมุนไพรอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนนี่เรามาวันที่ฝนพายุเข้าเลิศนะฮะจะได้ไม่ร้อนนะฮะวันนี้หายร้อนเลย อุ้ยทุกคนดูสิครับที่ทางเข้าไปในเมืองนะฮะ ไปวัดมหาธาตุไปยะลานพญานาคเจ็ดเสียนทุกคนเลี้ยวซ้ายไปภูทารินนี่ฮะออนซอนเดย์อยู่ตรงนี้ตายอรไทยดาราศิลปินมาทานอยู่เรื่อยๆนะฮะที่นี่นะฮะ เลิศมากข้างหลังจะเป็นแม่น้ำโขงทุกคน มีความสุขนะฮะวันนี้ร่มรื่นหนึ่งวันแล้วเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะฝนต้องมาบ้างแล้วล่ะวันหนึ่ง แต่ไม่ได้ตกทุกวันดูดูถนนทุกคน ใบของจามจุรีเนาะ <laughs> นี่ฮะบรรยากาศ นี่มีเมนูทะเลนึ่งมะนาวปลานิลทอดน้ำปลานะฮะ ต้มยำปลาแม่น้ำโขงหม้อไฟเมี่ยงปลาเผาก็มาฮะทุกคน เลิศ ผัดฉ่าเห็นไหม ปลายอนปลายอนจะเป็นอย่างเงี้ยปลายอน นี่แม่น้ำโขงมีน้ำชุ่มฉ่ำเลยเหมือนทะเลเลยเนาะ อ๋อดูสิครับ นี่ทุกคนต้มยำนะฮะ วิวดีมากคลายร้อนเลยทุกคน น่ารักมาก อยากให้ทุกคนมานะฮะตามรอยกันมานะฮะชาวโลก ฝนหยุดแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรากินนี้ไปก่อนนะสิ่งแรก นี่ฮะทุกคนดูสิ นี่ ปลานิลใช่ไหม อ่าตัวใหญ่ๆนี่ฮะเลี้ยงเองตรงนี้ด้วยเพาะเลี้ยงตรงนี้ด้วยทุกคน นะฮะว้ายดูสิทุกคนจ๋ามาแล้วครบแล้ว ดูสิฮะทุกคน เดี๋ยวขอกินนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะฮะ นี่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  อืม อ่ะซดเลยทุกคน อืม อร่อยมาก เข้มข้นทุกคนอร่อยเอ้ย อืม สุดยอด พูดไม่ถูกเลยฮะทุกคนจ๋า อร่อยมากอร่อยมาก มีส้มตำ อืม อืมดูหน้าตาส้มตำสิปลารอไปก่อนนะฮะน้ำจิ้มรสเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะ อืม ตายแล้วน้ำลายแตกทุกคน อืม อร่อยมาก อืม ทุกคน อืมอร่อยมาก สุดยอด อืม นี่ทุกคน search หาคำว่า ออนซอนเด เลยนะฮะทุกคน นี่ฮะ ก็จะเจอ ออนซอนเด นครพนมนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง อยู่ที่หนองหญ้าคังนะฮะ ใกล้ๆกับ เอ่อ นะฮะลามองดูบัวนะฮะทุกคนจะมีรูปขึ้น search หาได้เลยนะครับมีมีเต็มเลย เครื่องนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ช่องนี้นะฮะช่องแรกนี่ฮะทุกคนเมนูเพียบ นะฮะ search หาได้เลยทุกคนจ๋า อร่อยมากเธอ นี่ฮะทุกคนรีวิวเลิศๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อร่อยมากทุกคน นี่ฮะอินสตาแกรมของต่ายอรทัยก็เคยมาที่ออนซอนนะฮะ มีตำซั่วทะเลริมโขงนครพนมทุกคนนี่ฮะ ยืนยันว่าต่ายอรทัยใครเข้าไปดูคลิกได้เลยฮะ ตอนนี้ฝนตกนะฮะริมโขงเห็นไหมฮะทุกคน นี่ต่ายอรทัยตำเองเลยทุกคน อือฮึ อันนี้ค่ะ พายุเข้านะฮะทุกคนเลิศมากทำให้ดับร้อนไปได้เลยแล้วก็ลูกค้าเริ่มมาพอดีเลยทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะชาวโลก อย่าลืมตามรอยมานะออนซอนเดย์ตามรอยพี่ต่ายอรทัยตามรอยศิลปินดาราที่มาที่พระนครพนมจะแวะมาที่นี่เท่านั้นค่ะทุกคน